มา แค่คุณ A A F F R L จะรอดเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มันไปจากเอ้ย เอ้ยอย่านะอย่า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  ตรงนั่นเหรอ นอนสีแดงมันจะตายก่อนปะเนี่ย เราบอกเออ เออเออโอเคยังมีส่วนหางอยู่ ให้หลอดไป รู้ว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว ฮ่าเออ นอนนอน ยักษ์ ต้องเป็นหนอนยักษ์อันดับหนึ่งให้ได้เลย จะถ่ายคลิป กลายเป็นหนอนยักษ์อันดับหนึ่ง เอ้ย ล้อมันได้ล้อมันมาได้เดี๋ยวมันจะตายเอา ทำไมต้องใส่เสียงนั้นด้วยเนี่ยเสียงเดิมก็ไม่ได้เนาะ เนี่ยเสียงเดิมแล้ว เอ้ย โดนโดนเออโอเคชนะ ไม่ชนะหรอก มันไม่เสร็จเลย หายหน่อยอันดับหนึ่งอยู่นี่นี่เอง กินเลย เป็นหนอนอันดับหนึ่ง ของกลายเป็นหนอนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไปแล้ว อะไรวะ หนอนบางตัวก็โดนหลาม จับ แล้วตาย ตาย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  ตายตายโอ้โหสองคนเลยสองตัวเลยหนูสองตัว ตรงไหนต่อเนี่ย เป็นอันดับ สองของเซิร์ฟ ลองลงมา
นี่เหรอ
ตาย ตายฟรีจบ ตายฟรีเลย เดี๋ยวต้องมาเจอโฆษณาที่ติดลิขสิทธิ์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  ชุบชีวิตได้หนึ่งครั้ง ตบตัวเองก่อน เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง โทรอันดับสองซึ่งเป็น อืม
เฮ้ยมันตังไว้ยังอ่ะ
เฮ้ย กินกินกินให้หมด ตรงนี้อันตรายอันตราย
จะซื้อยาอะไรพรแซนเหรอ
นอนพ่ม
ยาแก้ปวดฟันจะมีเหรอ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเยอะอีก ใช่ไหม เดี๋ยวเยอะอีก
เป็นหนอนชมพู หนอนชมพูตัวยาว
ยาแก้ปวดบอกว่าปวดฟันหนึ่งซื้อยาแก้ปวดใช่ไหม
มาเฮ้ ยเฮ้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 ย
แผงเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายตัวนี้
คลายเส้นขึ้นบ้างเนี่ย
อันตรายตัวนี้อันตรายอันตรา
อ้าปากได้ไหม ฮะ
ตรงเหงือกอ่ะมันปวดตรงเหงือก
ยเจอ
อ้าปากได้ไหม
มา
อะไรพวกนี้
โอ้
มา มา
เหงือก
มา
ทั้งสองฝั่งข้างนอกข้างใน
โดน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 อันตรายเลยตัวนี้
บวมด้วยเหรอ
อันตรายตัวนี้ตัวนี้มันไม่ใช่ตรงนี้แบบนี้เลยน่ากลัว
เราให้ยาลดบวม มันอักเสบไหม
ตายคู่
ตรงฟันดำๆเหรอ
เออ
เออตรงนั้นเออต้องจับหรอกที่ลูก เออมันบวมเอาลิ้นทางนู้นน่ะเนี่ย เอาลงเอาลง
อืม ไม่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 
ทำธรรมดา
โชว์แค่ตรงเหงือก
บอกให้ บอกให้เห็นข้อมูลส่วนตัวแล้ว ไม่ใช่คนอีสานเนี่ยซ้ำเป็นคนกลาง โอ้ย เกือบแล้วไง ดูทีวีดิ เป็นนอนอันดับ ของเซิร์ฟคือตายคู่โอเคภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว